เมื่อใดก็ตามที่คุณหลงทาง วิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันคือ empathy
วันนี้ BeNeat ได้รับเกียรติจากกรมควบคุมโรค มาร่วมกิจกรรม Open House แสดงมาตรฐานความสะอาดที่เชื่อถือได้ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาบริการทำความสะอาด และการควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐานตามหลักสุขอนามัย BeNeat มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการทำความสะอาดที่ได้มาตรฐานของไทย เพราะเราเชื่อว่า ความสะอาดที่มีคุณภาพ คือจุดเริ่มต้นของความมั่นใจในทุกพื้นที่ BeNeat ภูมิใจที่เป็นหนึ่งในบริการคุณภาพของไทย ที่พร้อมยกระดับมาตรฐานความสะอาดให้กับทุกคน เรามาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนยุคปัจจุบัน คุณแม่บ้านทุกท่านของ BeNeat ผ่านการฝึกอบรมการให้บริการ และได้รับวิธีการเลือกใช้น้ำยาทำความสะอาดที่ได้มาตรฐาน พร้อมตรวจสอบประวัติอาชญากรรมมาแล้วทุกคน และ BeNeat ไม่ละทิ้งในส่วนของระบบ Contact Center เพื่อแสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังการบริการของเราคือระบบที่วางใจได้ พวกเรามีใจความสำคัญของการให้บริการคือ BeNeat บริการสุดหัวใจ